ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้ก็วันที่ วันที่เท่าใดวะ จำบ่ได้พี่น้อง บ่รู้ ลืมฮอดมื้อฮอดวัน นี่วันที่สิบสองเนาะ สิบสอง สิมาสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่น้องมื้อนี้ สรุปโค้งสุดท้าย คิดว่า คิดว่าน่าสิสรุปได้แล้วล่ะเนาะ มันก็มอแล้ว งวดนี้มาแน่นอน เป็นจั่งใดพี่น้อง มีเลขตัวมักตัวชอบในใจบ่ แต่ว่าเลขงวดนี้เนาะพี่น้อง มันก็ออกตรงมื้อตรงเว็นอยู่ดอก แต่ว่า ว่าสิตัดให้น้อยๆหางพี่น้อง แต่จั่งใดมันตัดบ่ขาดพี่น้อง ตัดบ่ขาด มันก็อยากหลายหางแหน่ ให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันตัดบ่ขาด แต่ว่าเน้นก็เน้นเจ็ด เจ็ดจักสิเจ็ดอิหยัง แต่ว่าก็จับคู่ไว้ให้อยู่ ผู้ใดตัดขาดก็ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคิดว่ามาแน่นอนงวดนี้ สรุปโค้งสุดท้าย ชนที่เจ็ดเนาะพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามก็ว่าไปพี่น้อง มันมันตัดบ่ขาดพี่น้อง แล้วก็บ่ บ่ว่า บ่ว่าบนล่างเนาะ มันสิเป็นการแบบเสียโอกาส แล้วก็มันสิพาให้พี่น้องแบบว่าพลาดโอกาส ให้ ให้ไปคูณเอา ซื้อไว้เบิดเอา เลือกน้ำหนักเอา บ่ บ่อยากว่าบนล่าง มัน มันก็บ่แน่ บางเทื่อมันพลาด คืองวดหนึ่งเก้า คิดว่าสิมาล่าง มันบ่มาล่าง มันขึ้นบนพี่น้อง ว่างวดนี้เนาะคันแม่นให้แอด เดาเองอะ วิเคราะห์เองเนี่ย คิดว่าสิมาล่างอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ ก็จับคู่ให้แล้วล่ะ จับคู่ให้มีหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคู่พี่น้องจับคู่ให้ ห้าคู่บัดนี้ เลขสามตัวก็มีอยู่สองหาง เลือกเรียนเอาพี่น้อง ครับ ถ้า ทุนหน่อย บ่กลับก็ได้ครับผมว่าเจ็ดนี่ เจ็ดอยู่หลักสิบแน่นอน บ่บ่กลับก็ได้ คันทุนหน่อยเนาะ คันผู้ใดทุนหลายก็ สิกลับ กันตกกันพลาดก็ได้ครับแต่ว่า คิดว่างวดนี้ มาแบบตรงๆเลย ผมคิดว่านะ หรือแล้วแต่ถ้าย้าน บ่มั่นใจก็ กลับไว้ก็ได้พี่น้อง มันก็บ่หลายดอก คือสรุปได้แล้วล่ะ มันก็จะ สิมาทางมอแหละเนาะพี่น้องเนาะ สิมักสิชอบนำบ่ บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังนะครับนำเสนอให้แค่ว่า ในแนวความคิดเนี่ยคิดว่ามักมักเจ็ด สิมาบ่มาก็ สถานหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อคือความคิดอะ ว่าเจ็ดนี่มาแรง มาแรง เอ่อพี่น้อง ท่านใดที่ว่า บ่มักเจ็ด มักหยังก็ พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็มานำเสนอให้ เป็นทางเลือก ให้เป็นทางเลือกไป เก็บไปคิดไปวิเคราะห์ อ่านดีๆค่อยเอา มันบ่มีไผรู้จักคนดอก เซียนก็บ่รู้ เซียนก็นั่งอยู่อยู่ หม้องเฮ็ดงานก็เดาคือกันครับ มันบ่มีไผรู้ ก่อนสิลงทุนคิดเบิ่งดีๆครับ มันเป็นตาน่าลงทุนบ่ เป็นตา เอาบ่บ่เป็นตาเอาก็ บ่ต้องเอาครับบ่มักบ่ชอบก็คือ ผ่านครับ ก็บ่ได้ มายุยง แนะนำ ให้ มอมเมาพี่น้อง มานำเสนอว่าเออตัวนั้นมันสมควรสิมา สมควรสิมา น่าลงทุนบ่บ่น่าลงทุนคิดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ ทางแอดเองเซียนเองนี่ก็ ค่อนข้างว่ามั่นใจสูงอยู่ ที่ว่ามักมักนี่เนาะ อันมักในใจนี่เดี๋ยวสิขีดเส้นใต้ให้คือเส้นเส้นใต้คือตัว แอดมักเท่านั้นเด้อพี่น้องมักตัวใดก็จั่งเอาใหม่ เดี๋ยวสิขีดเส้นใต้ไว้ให้ เพราะว่าคันพ่อแม่พี่น้องมักตัวใดก็ จับเอาใหม่ มักอยากอยากกลับก็กลับ บ่อยากกลับก็บ่ต้องกลับ คิดว่าบ่ต้องกลับพู้นล่ะ ถ้ามันมาเดะ นอกจากที่ว่าเราว่า ถ้ามันดังหลาย มันสิออกบ่ล่ะพี่น้อง มันสิบ่ออกตัวอื่นบ่ หรือจั่งใดมันคือดังคักแท้ คันสิ ออกตัวอื่นนี่ถ้าบ่มีเจ็ดตายเดะพี่น้อง ตายอย่างเขียดเดะเรา นี่ล่ะ แต่ว่า ใจนี่มักมักเจ็ดแรงงวดนี้ เอา ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ ไปเบิ่งหวยกันเลยครับ ครับ นี่ล่ะหวย เห็นบ่น้อ มันก็หลายหางอยู่พี่น้องมันตัดบ่ขาด ให้พี่น้องไป พิจารณาเอา ถ้าผู้ใดทุนน้อยผู้ใดทุนหลายก็จัดเลยครับทั้งบนทั้งล่างโลดผมว่า มาแน่นอน มั่นใจ เลข เลขสามตัวนี่ก็ คิดว่า คิดว่ามักตัวนี้ เนาะพี่น้อง สองตัวก็มักตัวนี้ มักตัวนี้ เอาให้ขอจากสามตัวพี่น้อง เอาสามหาง มักสามหางนะพี่น้อง แต่ว่า มันก็เป็นมันก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องมันก็พอเล่นอยู่ดอก นอกจากว่าเราสิ ไปเอาเลขทางอื่นมาเด้อ มันสิหลายหาง แต่ว่าเราเรานี่ ซื้อส่ำนี้คันแม่นซื้อแต่ส่ำนี้ก็ก็บ่เบิดหลายพี่น้อง เอาเอาแล้วแต่มักแต่ชอบเด้อ แคปเอาจดเอาพี่น้อง มักกะจัง จัดขัดกับผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า สรุปก็ได้ส่ำนี้พี่น้องผู้ใดมักตัวใด บ่มักตัวใดก็ตัดเอาวิเคราะห์ดีๆลงทุน มีความเสี่ยงอยู่ตลอดเด้อพี่น้อง ฝากนำแหน่ เข้ามาแล้วก็ ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิป ไปเรื่อยๆครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง โชคๆหมานๆ ถูกหวยรวย เบอร์ สุผู้สุคน ครับ สวัสดีครับ